สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการวิเคราะห์ตัวอย่างล่าสุด ซึ่งต้องบอกว่าเป็น Official Teaser นะครับของเรื่องธี่หยดภาคที่สาม ตัวอย่างนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องราวก่อนที่ยี่จะถูกพวกลัทธิประหลาดเนี่ยจับตัวไปนะครับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์นะครับผมถ้าตรงไหนไม่ตรงเนี่ยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็คือจะพยายามวิเคราะห์ตามเนื้อหาของ teaser นี้แล้วก็อาจจะดึงเนื้อหาของ teaser แรกเนี่ยมารวมอยู่ด้วยเริ่มต้นเลยก็คือในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จังหวัดกาญจนบุรีนะครับในช่วงไทม์ไลน์ที่ผู้กำกับได้บอกเอาไว้ก็คือซึ่งจะเป็นช่วงเวลาหลังจากภาคสองเนี่ยได้ไม่นานนะถ้าสังเกตดีๆตอนนี้เนี่ยตัวของพี่ยักษ์เนี่ยยังไม่ได้กลับไปทหารนะครับในตัวอย่างนี้เราจะเห็นว่าครอบครัวเนี่ยกำลังหยอกล้อกันอย่างมีความสุขต้องบอกว่าอย่างมีความสุขหลังจากเหตุการณ์ในภาคที่สองเนี่ยปราบปอบชุดดำไปแล้วภาคนี้ก็จะเหมือนแบบมีความสุขมากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะเห็นยาเนี่ยกลับมาซึ่งน่าจะกลับมาจากบ้านประดิษฐ์นะเธออาจจะไปอยู่บ้านสามีของเธอแต่ไม่ได้กลับมาแค่ตัวคนเดียวนะตอนนี้หยาดกำลังตั้งท้องอยู่ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งน้องๆเนี่ยก็ถามว่าพี่ยักษ์เนี่ยคิดถึงตอนเป็นทหารหรือเปล่าพี่ยักษ์ก็บอกว่าเอออยากจะกลับไปเป็นทหารอยู่เหมือนกันนะก็เลยถูกยอดเนี่ยล้อว่าเขาเนี่ยเป็นพลทหารยักษ์ครอบครัวเนี่ยดูจะมีความสุขดีนะครับอันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวในช่วงต้นเรื่องของธี่หยดภาคที่สามเลยเปิดมาเนี่ยโอ้ทุกคนมีความสุขมันคล้ายๆกับ feel ของธี่หยดภาคแรกใช่ไหมภาคแรกเนี่ยเปิดมาเออทุกคนอยู่กันแบบมีความสุข happy ending จนปอบชุดดำเข้ามาอันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับทุกคนเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขจนแบบหยาดเนี่ยบอกว่าเออแย้มน่าจะได้เห็นภาพนี้เหมือนกันนะแย้มน่าจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาซึ่งรูปภาพที่ตั้งอยู่นั่นก็คือรูปภาพตั้งแต่ธี่หยดภาคแรกแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยในคืนหนึ่งจู่ๆยี่เหมือนเริ่มเจออะไรคุกคามแล้วซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นวันที่เธอเนี่ยหายตัวไปหรือเปล่าและฉากต่อมาจะเป็นฉากที่ฟันอยู่บนหลังคาบ้านซึ่งความเชื่อของโบราณนะครับถ้าฟันซี่ล่างเนี่ยถอนออกมาหรือหลุดหรือหักเนี่ยก็ต้องเอาไปโยนบนหลังคาถ้าฟันซี่บนโยนลงข้างล่างอันนี้ไม่รู้ว่าทุกที่เป็นไหมแต่ตอนเด็กๆผมเคยได้ยินแบบนี้ฟันน้ำนมของยี่เนี่ยอันนี้มันฟันน้ำนมหรือฟันแท้ไม่รู้ขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านน่าจะเป็นของยี่แหละแล้วก็มีมือมาหยิบไปเหมือนภาคแรกกับภาคที่สองครับถ้าปอบเนี่ยมันกินฟันของใครเข้าไปแสดงว่ามันหมายตาจะเอาร่างของคนคนนั้นซึ่งครั้งนี้ก็คือยี่นั่นเองและกรอบรูปนั้นก็ตกลงมาแตกโอเคฉากต่อไปจะเป็นฉากที่อะไรก็เกิดกับยี่อีกแล้วในตอนที่ยี่เนี่ยอยู่ที่โรงเรียนเธอกำลังจะกลับบ้านนะครับแต่ทำไมเธออยู่คนเดียวหรือว่าเหมือนภาคแรกไงพี่ๆทำเวรจนดึกดื่นก็เลยกลับบ้านค่ำตอนนี้เหลือน้องเรียนอยู่คนเดียวและต้องดูแลตัวเองซึ่งก็เหลือเธอเพียงแค่คนเดียวเนี่ยรู้สึกแปลกๆในตอนนั้นจู่ๆประตูมันก็ปิดเองตึมตึมตึมเปิดเองบ้างปิดเองบ้างจนกระทั่งประตูอาคารเรียนเนี่ยมันปิดเองยี่ก็คงคิดว่าโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วขณะนั้นนะครับผมก็มีผีตัวหนึ่งเนี่ยปรากฏตัวขึ้นแต่ดูลักษณะท่าทางแล้วไม่น่าจะเป็นปอบชุดดำนะครับไม่รู้ว่าเป็นผีที่มาใหม่ในภาคนี้หรือเปล่า หลังจากนั้นน่ะยี่ก็หายตัวไปเลย พวกพี่ๆที่อยู่กันเนี่ยก็ไม่รู้จะหายี่ยังไง เลยใช้วิธีผีถ้วยแก้ว อันนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะ basic นะครับสำหรับหนังผีหลายๆเรื่องที่ต้องการจะสื่อกับดวงวิญญาณก็เลยต้องเล่นผีถ้วยแก้ว และเล่นผีถ้วยแก้วเนี่ยต้องเรียกดวงวิญญาณแย้มด้วย เพื่อขอให้แย้มเนี่ยช่วยบอกว่ายี่เนี่ยอยู่ที่ไหน ทุกคนก็ไม่รู้ว่าเออแย้มจะมาจริงไหม แต่สุดท้ายแล้วเหมือนว่าจะมานะ หลังจากนั้นเนี่ยยี่ก็ไปปรากฏตัวขึ้นในป่า ซึ่งชุดของเธอที่ถูกจับตัวไปก็เป็นชุดที่สอดคล้องกับฉากเมื่อกี้ที่โรงเรียนนะครับ ไปพร้อมกระเป๋านักเรียนเลย เธอมาโผล่ในป่า ซึ่งป่านี้ก็เหมือนจะเป็นป่าอาถรรพ์ของลัทธิประหลาดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพวกพี่ๆก็ได้ท่องคาถาพุทโธทายะ ซึ่งเป็นการเรียกดวงวิญญาณของแย้มนะครับ ถามว่ายี่เนี่ยอยู่ไหน เราก็จะเห็นว่ามีแม่หมอคนหนึ่ง ซึ่งแม่หมอคนนี้เนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่ teaser เล็กๆตอนแรกแล้วนะครับ ดวงวิญญาณของแย้มเนี่ยเหมือนจะบอกนะ ว่าอยู่ที่บองสโนดเบียง อันนี้คล้ายๆกับภาษาเขมรเลยหรือเปล่า ซึ่งเราจะได้ยินเสียงของจ่าประพันธ์นะครับที่บอกว่าโหสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันเป็นที่ชุมนุมของผีเลย ก็คล้ายๆ feel คล้ายๆกับป่าดงขโมดในภาคสองนะครับ ในการเดินทางเนี่ยเราจะเห็นว่ามีมียักษ์ยอดยศแล้วก็จ่าประพันธ์ที่เดินทางเข้าไปด้วยกัน แต่ว่าในตัวอย่างเราก็จะเห็นว่าจะมีคนป่าชนเผ่าที่อาจจะมาช่วยพวกเขา สิ่งที่พวกเขาได้เจอเนี่ยจะมีภูตผีที่อยู่ในป่านี้ ฉากต่อมาจะเห็นว่าจ่าประพันธ์นะครับเขามีตะกรุดอ่ะครั้งนี้จ่าประพันธ์มีของเล่นใหม่อีกแล้ว แล้วก็สู้กับภูตผีมากมาย พี่ยักษ์เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ผ้ายันที่พันมือและมีธนูที่มีไฟเออ มีธนูแบบใส่คบเพลิงอีกด้วย แล้วเราจะเห็นตัวละครที่มาใหม่อย่างแพรวเชมาวีนะครับ เธอมารับบทเป็นน่าจะเป็นคนชนเผ่าในป่านี่แหละ ซึ่งรู้สึกว่าน่าจะมาช่วยพี่ยักษ์นะ หรือไม่พี่ยักษ์ก็ต้องเข้ามาช่วย เพราะว่าในตัวอย่างเล็กเนี่ยจะเห็นว่าในตอนที่พี่ยักษ์เนี่ยใช้หมัดไฟเนี่ยจะเห็นว่าตัวละครของแพรวเนี่ยยืนอยู่ข้างพี่ยักษ์นะครับ อาจจะมาคู่กับพี่ยักษ์ก็ได้นะในภาคนี้หลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าไอ้ผีในป่าเนี่ยเหมือนจะโหนอยู่บนต้นไม้ มันก็คล้ายๆกับผีในดงขโมดอยู่เหมือนกัน และจ่าประพันธ์ในภาคนี้ไม่ได้ใช้แค่ปืนสั้นแล้วนะครับ หยิบปืนยาวออกมาใช้แล้ว ซึ่งในป่านี้น่าจะมีผีที่โหดพอสมควร แล้วก็จะมีฉากที่ยศเนี่ยถูกเล่นงานอ่ะต่อมาเรื่อยๆนะครับผมเราจะสังเกตเห็นว่าเราจะเห็นผีตัวนี้บ่อยมาก เป็นผีที่หน้าเหี่ยวๆนะครับ ไม่รู้ว่าผีตัวนี้เนี่ยมีนัยยะอะไรกับเรื่องนี้หรือเปล่า ซึ่ง feel ไม่เหมือนปอบชุดดำนะ เหมือนผีตัวนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ต้องการจะถูกปลุกวิญญาณหรือเปล่า ต้องเอายี่มาเป็นร่างของมันไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าพี่ยักษ์เนี่ยก็ได้สู้กับผีหน้าเหี่ยวๆตัวนี้อยู่เหมือนกัน หลังจากนั้นจะมีฉากที่พี่ยักษ์นะครับกำลังจะไปช่วยยี่แหละผมว่า แล้วก็ได้เจอยี่ แต่ว่าลุงยักษ์เนี่ยถามว่ามึงเป็นใคร กูถามว่ามึงเป็นใคร แต่พอโผล่หน้ามาเห็นเป็นยี่ แล้วก็มีหน้าที่เป็นเลือดนะครับ ฉากนี้ไม่รู้ว่าเป็นความฝัน หรือว่าเป็นภาพหลอน feel คล้ายๆกับในภาคแรกที่ลุงยักษ์เนี่ยยิงแม่ของตัวเองในป่าข้าวโพด อันนี้ก็มีเสียงปืนลั่นอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเป็นคล้ายๆกันหรือเปล่า ภาพหลอนหรือว่ายี่ถูกผีสิงนะครับผม ซึ่งตัวอย่างมีประมาณนี้อ่ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยาวนะ มันไม่ใช่ตัวอย่างเต็ม มันเป็นแค่ Official Teaser นะครับ มันไม่ใช่แบบตัวอย่างเต็มๆนะครับ บางทีมีตัวอย่างเต็มๆแล้วเผลอๆยังมีตัวอย่างสุดท้ายอีกด้วย ให้เราได้รู้เนื้อหามากกว่านี้ สรุปวิเคราะห์ในคลิปนี้ว่าเราได้อะไรกันบ้างก็คือ หลังจากเนื้อหาที่เกิดขึ้นเนี่ยในภาคที่สองแล้วปราบปอบชุดดำไปได้แล้ว ครอบครัวนี้ก็อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ จนกระทั่งในช่วงนั้นเนี่ยหยาดกลับมา เออหยาดกลับมาก็ได้มาเจอกับเหตุการณ์อันเลวร้ายเลย ซึ่งจริงๆแล้วหยาดไม่ต้องกลับมาก็ได้ <laughs> เพราะว่าการเดินป่าไม่ได้มีตัวละครของหยาดที่ไปด้วยนะครับ มาแล้วตอนนั้นเธอท้องอยู่ ก็คงไม่ได้เดินทางตามไปด้วยแน่นอนในฉากที่เราเห็นว่าหยาดมีฉากกระจกแตกอาจจะเป็นแบบรู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดี น่าจะแค่นั้นนะสำหรับผมคิดว่า ส่วนแย้มเนี่ยจริงๆแล้วในตอนที่มีการออกมาแถลงข่าวผมเห็นว่าน้องเนี่ยมาร่วมแถลงข่าวด้วยอาจจะมีแย้มเนี่ยโผล่มาบ้าง อันนี้ไม่รู้นะ ตัวอย่างยังไม่โผล่มา ยี่เนี่ยถูกจับตัวไปพี่ๆก็เลยต้องให้วิญญาณของแย้มเนี่ยมาคอยบอกว่าอยู่ที่ไหน หลังจากรู้ที่แล้วนะครับผมก็จ่าประพันธ์รวมถึงพี่ทั้งสามก็ต้องออกเดินทางตามหายี่ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะได้รับการช่วยเหลือจากคนป่าอย่างกลุ่มคนป่าอย่างเผ่าของแพรวเชอร์มาวีนะครับที่น่าจะเข้ามาร่วมสู้กับพวกผีในป่าด้วย แต่สิ่งที่พวกมันต้องการเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไร อาจจะเกี่ยวข้องกับปอบชุดดำเพราะว่าในตัวอย่างแรกจะเห็นว่ามีปอบชุดดำถึงสามตัวเลยทีเดียว แต่ในตัวอย่างนี้รู้สึกว่าจะไม่มีปอบชุดดำเลยนะ มีแต่ผีที่อยู่ในป่านี้นะครับ อาจจะได้เห็นเต็มๆในตัวอย่างใหญ่ ซึ่งก็คาดหวังว่าภาคนี้มีทั้ง feel ภาคแรก feel ภาคที่สอง เข้ามาปะปนกันจนกลายเป็นธี่หยดภาคที่สามนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสู้ภาคแรกๆได้ไหม แต่ถามว่าจะไปดูไหมต้องไปดูแน่นอน เพราะว่าผมค่อนข้างชอบกับแฟรนไชส์นี้มากๆ รอลุ้นนะครับว่าจะเป็นอย่างไรทุกคนล่ะครับ ดูตัวอย่างนี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไร แล้วก็วิเคราะห์ไปทิศทางไหน ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ วันนี้มาแบบสั้นๆ เพราะว่าตัวอย่างมันไม่ได้มีอะไรเลย มีประมาณนาทีกว่าๆนะครับ รอติดตามชมกันนะครับผม ไม่นานเกินรอตุลานี้ก็ได้รับชมกันแล้ว ซึ่งตัวอย่างใหญ่อาจจะได้ดูก่อนภาพยนตร์เข้า ซึ่งน่าจะประมาณสักสองอาทิตย์ก่อนภาพยนตร์เข้า อาจจะได้ดูกันนะครับ ประมาณประมาณ ส่วนคนที่อยากไปฟังสปอยทั้งธี่หยดภาคแรกกับภาคที่สองที่ผมเคยสปอยไว้ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับ เผื่ออยากไปฟังเนื้อหากันรอที่จะดูภาคที่สามนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ